ถ้าจับได้ว่าแฟนมีมือที่สาม หายใจลึกๆก่อน
สนับสนุนโดย Passion Plus
คนเราเนี่ยนะพออยู่ในชีวิตไปนะครับเหมือนขับรถอะขับมาสิบปียี่สิบปีเฉี่ยวชนบางทีมันเป็นไปได้นะครับคุณต้องประเมินก่อนสันดานหรือว่าพลาดถ้าคุณประเมินแล้วว่าสันดานนี่จับได้มา ห้าหก ครั้งแล้วค่ะคุณกำลังอยู่กับคนแบบนี้คุณไม่มีทางแก้นะไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวก็ move on อะไรกันไปแต่ถ้ารู้ว่าพลาดเช่นสิบปีไม่เคยมีเลยค่ะหลายปีมากแต่มันหมามันมีมันเด็กมายั่วมันทางมันก็เลยหลวมตัวหน้ามืดเอายังไงดีผมบอกเลยนะการที่เดินเข้าไปเจรจาขอร้องไม่มีผู้ชายคนไหนยอมเลิกกับมือที่สามเพราะว่าเมียหลวงขอร้องไม่เคยตั้งแต่ผมทำเคสมาไม่เคยเจอเลยเขาจะเลิกกันต่อเมื่อเขาตีกันหรือทะเลาะกันแล้วมันจะทำไงให้มันทะเลาะกันล่ะคะคุณก็ต้องไปสร้างเงื่อนไขเหล่านี้ขึ้นมาด้วยนะเช่นบางทีเราก็ต้องโพสต์อะไรที่ไปทิ่มแทงฝั่งนู้นบ้างไม่ใช่ไปนั่งส่องแล้วให้เขาทิ่มเราอย่างเดียวนะครับอย่าเอาระเบิดลงในบ้านเพราะปลามันจะว่ายหนีไปทางนู้นนะครับถ้าคุณจะระเบิดลงอะไรสักอย่างเนี่ยคุณต้องไปลงทางโจทย์คุณดังนั้นตั้งสติตรงนี้ให้ดีๆก่อนแล้วหลังจากนั้นประเมินสถานการณ์นะครับถ้าอยู่ในช่วงหลงสองเดือนสองเดือนแรกเนี่ยมันคุยไม่รู้เรื่องเพราะสารหลงในหัวโดปามีนเต็มไปหมดแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเห็นเลยว่าเดือนเดือนสองเดือนแรกเนี่ยนะคุยไม่รู้เรื่องแต่พอช่วงสามเนี่ยมันจะเริ่ม drop ลงมาไอ้ตรงนี้แหละนะครับเป็นช่วงที่เราสามารถจะ ค่อยๆเดินเกมเดินแผนได้ซึ่งรายละเอียดมันมีเยอะมากนะครับสำหรับ clubgig คุณไปเรียนคอร์สชื่อรบเอาคืนมันจะบอกไว้หมดเป็น stage ประเมินหน้าไพ่ว่าไพ่เราถือเหนือกว่าหรือรองถ้ารองต้องเล่นอย่างไรถ้าเหนือกว่าต้องทำอย่างไรและก็สุดท้ายกลับมาประเมินดูว่าคนคนนี้คุ้มที่จะมีอยู่ต่อในชีวิตเราไหมถ้ามองแล้วดีทุกอย่างมันพลาดไปเอาคืนมาเปิดร้านมีคู่แข่งยังไม่ต้องตกใจ นะฮะอัดโปรอัดอะไรยัดเข้าไปเดี๋ยวมันก็ชนะได้นะครับอย่าเพิ่งเอาระเบิดลงแล้วก็เขาเรียกว่าเอาน้ำร้อนไปสาดไล่ลูกค้าออกจากร้านแต่ถ้าเกิดว่ามองแล้วสันดานชัดๆเลยอันนี้การันตีว่าเพ่นไม่ต้องรบเอาคืนก็ได้ไปหาใหม่ในชีวิตจะมีอะไรดีกว่านี้เยอะใครเจอสถานการณ์นี้ทักเข้ามา ไลน์ แอด clubgig ปรึกษาปัญหาความรักก็ฟรีสนใจคอร์สออนไลน์นี้ที่จะเอาคืนทักมาได้เลยแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าง่ายนิดเดียวนี่หว่า